ตอนนี้ก็กำลังเร่งเข้าไปในพื้นที่ของด้านในนะครับ เพราะว่ามีคุณยายอายุ 94 นะครับ ติดอยู่แล้วก็มีอาการหายใจไม่ออกอาเจียน แล้วก็อาการค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ น้องเข้ามาขอความช่วยเหลือ แล้วก็ติดต่อขอความช่วยเหลือไปหลายพื้นที่แล้วครับ ผมแต่ยังไม่มีใครเข้ามาช่วย พอดีน้องเขาเห็นว่าเป็นช่องของฟ้าทีวีเขามาขอความช่วยเหลือ เราก็เลยเข้าพื้นที่กันไปนะครับผม ระวังโทรศัพท์ครับพี่ ยายไปโรงพยาบาลนะครับยายค่อยๆนะครับค่อยๆ
ช้อนช้อนไว้ก่อน ไหนญาติญาติน้องลงมา
มาน้องน้องมาพายายนั่งไปกับยายก่อนลูก ยายเดี๋ยวหลานยายยายยาย
ทราบทราบให้ให้รอ
หลานยายไปด้วยนะ
รอตรงข้ามโลตัสเลยครับเพชรเกษม 41 หรืออะไรเนี่ยครับ
นะไม่มีใครทิ้งยายนะยายจ๋า เดี๋ยวยายไปโรงพยาบาลนะ
พอดีกองเรือผมอยู่ตรงนั้นครับ
ยายค่อยๆหายใจนะยายใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องให้หลานสาวยายมาก่อนและยายหลานยายนั่งอยู่ข้างหลังนะครับ
เอาเอาเรือขึ้นเลยก็ได้รถยังไม่มา เอาเอาลากเรือไปทีเดียวเลย รถยังไม่มา
อ่าเดี๋ยวลากเรือเล่น ๆ ไป
ยายกำมือผมแน่นเลย
ไม่ได้นะรถรถอะไรมาลาก
ยายจับ ยายจับมือหลานสาวนะหลานสาวยายอยู่นี่นะครับยายครับ
เอารถอะไรมาลากอะ
นะครับ ยายจ๋าสู้ๆนะไปโรงพยาบาลนะจ๊ะยายยายจ๋า
เดี๋ยวรถอะไรมาลากเรือ
ก็ลากไม่ไปทั้งสาลี่กับเรือแหละ
เออ
เออ ลากไปเลย
เอาลากไปเลยเอาเรือขึ้นแล้วลากไปเลย
คุณยายติดอยู่ประมาณหกวันแล้วนะครับผม ไม่ได้กินข้าว
เครื่องเลยตีซ้ายดับเครื่อง
ไม่ได้กินน้ำ ไม่มีใครมาช่วยคุณยาย
ทางหลวงจอดก่อนทางหลวงจอดก่อนไปไปเบรกนี้เบรกนี้เบรกนี้
เบี่ยงซ้ายไป
คุณยายยังมีแรงบีบมือผมอยู่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอให้เรือไปก่อนมีคนป่วยหายใจไม่ออก
หลานสาวไปตามให้เรามาช่วยนะครับผม
เดี๋ยวขอทางให้เรือก่อนครับ ขอทางให้เรือก่อนครับ มีคนป่วยครับ
ทีมงานของผอฟ้าจากมูลนิธิผู้ให้ย่อมใจเป็นสุขนะครับ
ไปเลยพี่ก้าวไปดิ
คุณยายวัยเก้าสิบสี่ปี คุณยายบอกหลานสาวว่าอย่าทิ้งยายนะอย่าทิ้งยายนะ
เดี๋ยวประสาน ประสานเลยครับประสานแล้ว
มันบีบหัวใจเรามาก ๆ เลยครับทุกคน ไปอุ้มคุณยายจากชั้นสองมาด้วยความทุลักทุเลนะครับผม
นี่ข้างหน้าพี่ข้างหน้าขอทางหน่อยให้ผู้ป่วยหายใจไม่ออก
เฮ้เฮ้ ขอทางหน่อยครับ มีผู้ป่วยครับขอทางหน่อยครับ
ผู้ป่วยหายใจไม่ออกขอทางหน่อยครับเคลียร์เรือนิดนึงเบาเบาเบา
เฮ้ขอผู้ป่วยหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อยขอทางให้ผู้ป่วยหน่อย
ขอทางคุณยายหน่อยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับเฮ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บีบหัวใจมากนะครับคำที่คุณยายบอกว่าอย่าทิ้งยายเนี่ย น้ำตาแทบไหลเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
อดทนหน่อยนะครับคุณยาย
หน้า
เนี่ยหลานสาวคุณยายไปตามคุณมาช่วยแล้วนะ
พี่หายา
เนี่ยผมมาช่วยคุณยายแล้วอดทนอีกหน่อยเดี๋ยวพาคุณยายไปโรงพยาบาลก่อนนะครับ
หายาเสร็จแล้วพี่ขอ
ตอนนี้คุณยายหายใจได้อยู่ใช่ไหม
รอ standby เขามีเรือเยอะ
โอเคครับผมเหนื่อยรู้สึกเหนื่อยไหม
พี่เอายามาให้แม่แค่นั้นเองจบ
อ่าโอเค ใกล้แล้วครับผม
เพราะแกก็ยัง
เพราะว่ามันลำบากนิดนึงคุณยายทางมันลำบาก
แกก็ยังไหวอ่ะ
เรามองไม่เห็นข้างล่างนะครับ
ไหวแต่แกเป็นโรคหัวใจแกไม่มียาที่ที่พี่อยากจะเอาแค่นั้นเองแต่ว่าในเมื่อแกไม่เอาก็โอเค
ใช่ พี่ต้องการยา พี่พี่ต้องการยาแต่
เอ๊ะเดี๋ยวหลบทางให้เรือหน่อย มีคนป่วยครับ
แต่ว่าของแกแหละแก
หลบทางให้เรือหน่อย มีคนป่วยครับ
อ่าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เอาหายาแล้วเอาไปให้แม่ก่อนอย่างน้อยมันก็ช่วยได้
ไม่มีใครทิ้งคุณยายคุณยายเห็นไหม
ไม่นานหรอกคืนนี้ก็อาจจะลดพรุ่งนี้ก็อาจ
หลานคุณยายก็ไม่ทิ้งเนี่ยอุตส่าห์
เปลี่ยน
จะได้
ไปตามคนมาช่วยนะ
เปลี่ยนหลบหน่อยพี่ขอทางให้เรือหน่อย มีคนป่วย หายใจไม่ออก
ระวังโต๊ะนะครับ
ไม้ไม้ไม้
ไม้อยู่ตู้วะไม้
คุณยาย โอเค
ตรงได้เลย
ตรงตรงไปตรงไปเลี้ยวขวา
คุณยายยังหายใจอยู่นะ โอเคครับ โอเค คุณยายเก่งมากเลย
เวฟเวฟเอาวิทยุมาเปล่าวิทยุเอามาเปล่ามีป่ะวิทยุวิทยุ โอเค
ขอประสาน refer ก่อนเลยพี่ ติดต่อข้างบนได้ไหม
หลบหลบหลบพี่ขอท้ายผู้ป่วยเลยระวังห่างเรือหลบทางให้เรือได้ครับ มีคนป่วยครับ ติดเหรอใส่ไฟใส่ไฟ
เนี่ย จอดหน้าโลตัสทีมงานอยู่
ประชาชนห้อยสายลงมาเพื่อขอรับของบริจาคนะคะ ของกินอาหารแห้งต่างๆ
เราไปไม่ได้ไม่มีทางไป
รับคุณยายออกมา
เราไม่มีรถเราไปไม่ได้
เรียบร้อยอย่างปลอดภัย
เฮ้ยเดี๋ยวรถเขามารับ มาสั่ง
มารับ
บอกถ้ามาถึงแล้วให้แจ้งเขาเดี๋ยวเขามารับ
มาถึงแล้วเขาต้องเอาเรือมารับนะ
ก็ไม่.